ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเตือนอินโดนีเซียว่าถ้าเกิดยังคุมการระบาดไม่ได้อาจจะมีเชื้อกลายพันธุ์ของตัวเองและรุนแรงกว่าเดลต้าซึ่งสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานนะคะว่าผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อทั่วโลกเตือนว่าความเร็วและขนาดของการระบาดของโควิด สิบเก้า ในอินโดนีเซียเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ชั้นดีของเชื้อสายพันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์ซูเปอร์ที่แพร่กระจายได้เร็วกว่าและอันตรายกว่าสายพันธุ์เดลต้านักระบาดวิทยาชาวอินโดนีเซียที่กำลังวิจัยสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ที่มหาวิทยาลัยกริฟฟิธของออสเตรเลียเปิดเผยว่าสายพันธุ์ใหม่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคหรือประเทศที่ไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าถ้าหากผลการตรวจหาเชื้อออกมาเป็นบวกมากกว่าร้อยละห้าของการตรวจถือว่าไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้แต่ในอินโดนีเซียมีผลการตรวจหาเชื้อเป็นบวกสูงกว่าร้อยละสิบมาตั้งแต่พบการระบาดเมื่อ สิบหก เดือนก่อนและตอนนี้มันก็สูงกว่าร้อยละสามสิบเพราะฉะนั้นจึงเป็นไปได้สูงสำหรับอินโดนีเซียที่จะเกิดสายพันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์ซูเปอร์ ส่วนนักไวรัสวิทยาชื่อดังของอินเดียและหัวหน้าทีมเฝ้าจับตาสายพันธุ์โควิด สิบเก้า กล่าวว่าสถานการณ์ของอินโดนีเซียคล้ายกับการระบาดระลอกสองของอินเดียมากเนื่องจากมีอัตราการฉีดวัคซีนต่ำโดยชาวอินโดนีเซียฉีดวัคซีนครบโดสเพียงแค่ร้อยละแปดเท่านั้นส่วนตัวแทนของกลุ่มวิจัยโควิด สิบเก้า ชั้นนำสองกลุ่มของสหรัฐกังวลว่าสถานการณ์ของอินโดนีเซียสุกงอมสำหรับการอุบัติของเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่น่ากังวลแล้ว ในขณะที่อาลีโมกแดดในฐานะศาสตราจารย์สถาบันชี้วัดและประเมินผลด้านสุขภาพก็เปิดเผยว่ายิ่งมีการติดเชื้อในชุมชนก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะเกิดสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ศาสตราจารย์ด้านโรคติดเชื้อของวิทยาลัยการแพทย์แห่งมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ก็เตือนเหมือนกันว่าโควิด สิบเก้า มีโอกาสกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ทุกครั้งที่ติดคนใหม่ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดสายพันธุ์ใหม่จึงสูงขึ้นในชุมชนหรือประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงรวมทั้งอินโดนีเซียเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยให้ไวรัสแพร่กระจายไปทั่วมันจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆและโอกาสที่จะเกิดสายพันธุ์ใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นขณะที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีการเพิ่มโควิด สิบเก้า อีก สาม สายพันธุ์ในรายชื่อกลุ่มสายพันธุ์ตรวจสอบเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาประกอบด้วย บี หนึ่งหนึ่งห้าสองสาม บี หนึ่งหกหนึ่ง และ บี หนึ่งหกสองศูนย์ สำหรับสายพันธุ์ที่ตรวจสอบพบเพิ่มเติมคือโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่มีข้อบ่งชี้ว่าอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในอนาคตแต่หลักฐานทางระบาดวิทยายังไม่ชัดเจนจำเป็นต้องมีการตรวจสอบเพิ่มขึ้นค่ะ คาดการณ์กันว่าสาเหตุที่ทำให้โควิด สิบเก้า ทั้ง สาม สายพันธุ์นี้ถูกจัดอยู่ในระดับต้องตรวจสอบเพิ่มเติมก็เนื่องจากมีคุณลักษณะการกลายพันธุ์บางอย่างที่คล้ายคลึงกันกับสายพันธุ์ที่ต้องกังวลและสายพันธุ์ที่ต้องสนใจนั่นเองโดยทั่วโลกพบการระบาดของสายพันธุ์ บี หนึ่งหนึ่งห้าสองสาม แล้ว ยี่สิบห้า ประเทศ บี หนึ่งหกหนึ่ง ระบาดแล้วใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศ และ บี หนึ่งหกสองศูนย์ ระบาดแล้วใน สี่สิบสี่ ประเทศ ทั้ง สาม สายพันธุ์ต่างไม่พบข้อมูลชัดเจนว่ามีต้นตอการระบาดมาจากที่ไหนเป็นที่แรก ทราบเพียงว่า สอง สายพันธุ์แรกระบาดตั้งแต่พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ส่วน บี หนึ่งหกสองศูนย์ พบครั้งแรกช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ทั้ง สาม สายพันธุ์มีการกลายพันธุ์ สาม ตำแหน่งที่น่าเป็นกังวล เพราะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่มีการกลายพันธุ์ในหลายสายพันธุ์ ได้แก่สายพันธุ์อัลฟา เบต้า เดลต้า อีตา ไอโอตา และแคปปาค่ะ การกลายพันธุ์ทั้ง สาม ตำแหน่งนี้ก็ทำให้ทั้ง สาม สายพันธุ์มีคุณสมบัติหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ และติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ง่าย ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดชัดเจนนะคะ ว่าโควิด สิบเก้า ทั้ง สาม สายพันธุ์จะมีความรุนแรงมากน้อยเพียงใด และในอนาคตจะยกระดับความอันตรายและกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อ เช่นเดียวกันกับสายพันธุ์อัลฟาถึงแลมดาหรือไม่ ซึ่งก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ ปัจจุบันนี้โลกมีโควิด สิบเก้า อยู่ แปด สายพันธุ์ที่อยู่ในการติดตามอย่างใกล้ชิดของ ดับเบิลยู เอช โอ ได้แก่สายพันธุ์ที่ต้องกังวล สี่ สายพันธุ์ คือสายพันธุ์อัลฟาพบที่แรกที่เมืองเคนต์ประเทศอังกฤษ สายพันธุ์เบต้าพบที่แรกที่ประเทศแอฟริกาใต้ สายพันธุ์แกมมาพบที่แรกที่ประเทศบราซิล สายพันธุ์เดลต้าพบที่แรกคือประเทศอินเดียค่ะ สำหรับสายพันธุ์ที่ต้องให้ความสนใจจะมี สี่ สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ นั่นคือสายพันธุ์อีตาพบที่แรกในหลายประเทศ สายพันธุ์ไอโอตาพบที่แรกที่กรุงนิวยอร์กประเทศสหรัฐ สายพันธุ์แคปปาพบที่แรกในประเทศอินเดีย สายพันธุ์แลมดาพบที่แรกในประเทศเปรูค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสายพันธุ์ที่ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม เมื่อรวม สาม สายพันธุ์ใหม่เข้าไปด้วยแล้วก็มีทั้งหมด สิบห้า สายพันธุ์
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ